คลิปนี้นะคะผู้กองจะพามาดู การวิเคราะห์มิจฉาชีพจากการวีดีโอคอล เป็นการวีดีโอคอลระหว่างผู้เสียหายกับ กลุ่มมิจฉาชีพ แต่กลุ่มมิจฉาชีพในที่นี้หมายถึงหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ คนเดียวที่ปรากฏในวิดีโอ เดี๋ยวผู้กองจะมาวิเคราะห์ให้ดูว่ามันมีความแปลกๆยังไงนะคะ แล้วมันมีความเอ๊ะยังไง ระหว่าง การเปิดการวีดีโอคอลเนี่ย ผู้กองจะปิดเสียงผู้เสียหาย จะเปิดแต่เสียงหนุ่มน้อยคนนี้ให้ฟังนะคะ ไปดูกัน มิจฉาชีพพยายามจะขอดูของลับของผู้เสียหาย
ขอดูหน่อยโอ้โหเห็นไม่ชัดเลยเห็นแค่เนินนมเลย
ต้องระวังดีๆนะคะ ห้ามเปิดของลับให้ใครดูทางออนไลน์เด็ดขาด
ไม่ได้ใส่กางเกงปะเมื่อกี้
เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ เราจะกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันทีโดยที่เราเป็นคนทำเองด้วยนะ
ไม่ได้หลอกดูจริงๆไม่ได้หลอกเลยเมื่อกี้ไม่ได้หลอกดู
ระหว่างนี้นะคะ คุณผู้ชมสังเกตรูปแบบการวีดีโอคอลและฉากหลัง ซึ่งสมัยนี้เนี่ยไม่มีใครที่จะวีดีโอคอลผ่านกล้องหน้าคอมพิวเตอร์แล้วนะ
อ่ะ
เราก็จะใช้โทรศัพท์ในการวีดีโอคอลแทนใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าผู้เสียหายลองให้หนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยหมุนกล้องไปแบบ 360 องศา เราอาจจะเห็นมิจฉาชีพยืนอยู่ข้างหลังกล้องเต็มเลยก็ได้
เห็นแต่เนินนมอ่ะจุกนมยังไม่เห็นเลย
การเปิดของลับให้ใครก็ไม่รู้ในโลกออนไลน์ดูนะคะ เราจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าเขาไม่ได้อัดวิดีโอเราไว้
เดี๋ยวเขาเคลียร์งาน แล้วเดี๋ยวเขา เคลียร์งาน
ระหว่างนี้เขาอาจจะอัดวิดีโอเราอยู่ก็ได้ถูกไหม
อ่า ก็ที่เราไปเปิดให้เขาดูอ่ะ
ลองคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะว่า คนที่เราคุยในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยค่ะ ยังมีการคิดไม่ดีต่อกันได้เลยเนาะ
ไม่เอา
ยังมีการทำอะไรไม่ดีต่อกันเลย
ไม่เอา
แล้วนับประสาอะไรกับคนที่เราเจอในทางออนไลน์
ไม่เอาน่าเกลียดไม่เอา
เป็นใครก็ไม่รู้เห็นแค่หน้าแบบนี้
ทำแล้วไม่เอา
สังเกตสำเนียงของหนุ่มน้อยคนนี้นะคะ
มัน delay ครับมัน delay เอาโอเคเดี๋ยวเขาเคลียร์งานเสร็จเดี๋ยวเขาทักหา
พูดภาษากลางแบบเนอๆ
บายบายค่ะ
อ่ะ ใกล้จบคลิปวิดีโอแล้วนะคะ
ลืมบอกอะไรก่อนวะ
คุณผู้ชมคนไหนที่กำลังคุยกับคนทางออนไลน์
ทำไมต้องบอกอะไรก่อนวางสาย
แล้วมีลักษณะการวิดีโอคอลแบบนี้ หรือมีลักษณะที่
เออจุ๊บจุ๊บ
ผู้กองได้บอกไปก็ระวังตัวให้ดีๆนะคะ ว่าเรากำลังคุยกับมิจฉาชีพอยู่
อะไร
อ่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอระหว่าง ผู้เสียหายกับมิจฉาชีพ ทีนี้ จุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะ ผู้กองเอามาไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์และเป็นบทเรียน ให้กับชาวบ้าน ที่อาจจะไม่รู้ว่าเนี่ยนี่คือภัยอย่างหนึ่งทางโลกออนไลน์ละ และเอาสิ่งที่ผู้กองเตือนเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เพราะทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นเหยื่ออยู่แล้ว เพราะว่าภัยพวกนี้มากับโทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตนะคะ ใครมีคำถามสงสัยให้คอมเมนต์ไว้เลย แล้วก็ผู้กองจะมาตอบไว้ให้นะคะ